สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงสัญจร นิทรรศการนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่ที่หอศิลป์พระพิฆเนศวร คณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
งั้นเราไปชมกันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
มูลนิธิบัวหลวง ได้จัดประกวดจิตรกรรมบัวหลวงตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ด้วยเล็งเห็นคุณค่าและความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมไทย และมีเจตนาในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืนถาวร ตลอดจนสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่จำนวนมากที่มีทักษะ แนวคิด และความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานด้านจิตรกรรม เพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพและมีคุณค่า และมีโอกาสขึ้นเวทีแสดงผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นับได้ว่าจิตรกรรมบัวหลวงเป็นสถาบันศิลป์ที่ได้รับการยอมรับจากวงการศิลปะว่าเป็นเวทีประกวดการวาดภาพที่ได้มาตรฐาน ศิลปินที่ได้รับรางวัลจากจิตรกรรมบัวหลวงหลายท่านมีฝีมือเป็นที่ประจักษ์และมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพ บางท่านได้รับเกียรติสูงสุดในฐานะศิลปินแห่งชาติ ในขณะเดียวกันรางวัลจิตรกรรมบัวหลวงก็ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติและมีมาตรฐานสูงสำหรับการประกวดจิตรกรรมบัวหลวง ครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิบัวหลวงได้นำผลงานที่ได้รับรางวัลและผลงานที่ได้รับการคัดเลือกมาจัดแสดงนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงสัญจร นำผลงานไปจัดแสดงในภูมิภาคต่างๆของประเทศ รวมถึง ณ หอศิลป์พระพิฆเนศวร มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยมีรูปผลงานจิตรกรรมที่นำมาจัดแสดงเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง จิตรกรรมไทยแบบประเพณี เป็นงานจิตรกรรมที่มีกระบวนการสร้างสรรค์ แนวความคิด เรื่องราวเนื้อหาสาระ ที่ดำรงภาพลักษณ์และเอกลักษณ์ของงานจิตรกรรมไทยแบบประเพณี สอง จิตรกรรมไทยแนวประเพณี เป็นงานจิตรกรรมที่มีกระบวนการสร้างสรรค์ แนวความคิด และเรื่องราวเนื้อหาสาระ ที่ดำรงภาพลักษณ์และเอกลักษณ์ของงานจิตรกรรมไทยแบบประเพณีมาพัฒนา สร้างสรรค์ให้เข้ากับสมัยนิยม สาม จิตรกรรมร่วมสมัย เป็นงานจิตรกรรมที่มีกระบวนการสร้างสรรค์แนวความคิด และเรื่องราวเนื้อหาสาระที่มีการแสดงออกอย่างอิสระเสรี
ความเป็นมาและแนวคิดของงาน บ่อยครั้งที่ผมเบื่อหน่าย ตึงเครียด เหนื่อยล้าจากการงาน ผมมักจะหาวิธีหลีกเลี่ยงความรู้สึกเหล่านั้น โดยการเสพสื่อที่มีประเด็นเนื้อหาไกลออกไปจากจุดที่เราเป็นให้ไกลที่สุด เพื่อบำบัดจิตใจ จึงเกิดความตระหนักว่ายังมีสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลกใบเดียวกันที่ทุกข์หนักยิ่งกว่า หาทางหลุดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้าย หมดปัญญาด้วยศักยภาพที่ถูกจำกัด และทำความเข้าใจความจริงนั้นให้ได้ จุดเด่นและจุดด้อยของงาน จุดเด่นคือการใช้สีที่มองแล้วดูสดใส น่าดู จุดด้อยคือองค์ประกอบของภาพอาจจะมองได้ยากหรืออาจทำให้ไม่เข้าใจถึงผลงาน ความประทับใจต่อผลงานคือ แนวคิดของผู้สร้างสรรค์ผลงาน การนำเอาความรู้สึกในการใช้ชีวิตมาสร้างเพื่อให้เกิดผลงาน การนำประสบการณ์จากการชมการแสดง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือการเอาแนวคิดที่ผู้สร้างสรรค์ผลงาน ที่มักจะหาวิธีหลีกเลี่ยงความตึงเครียด ความเหนื่อยล้า และหาวิธีบำบัดจิตใจ ข้อควรปรับปรุงแก้ไขการแสดงหรือที่จัดแสดงคือ ผลงานการแสดงอาจจะแสดงในพื้นที่ที่จำกัด อาจทำให้สีของผลงานเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
หนึ่ง ความเป็นมาและแนวคิดของงาน ความงดงามในพลังศรัทธาและภูมิปัญญาพื้นถิ่น พิธีกรรมการบวชป่าเป็นกุศโลบายที่แฝงด้วยความเชื่อทางพระพุทธศาสนา มาประยุกต์ใช้ในการดูแลรักษาป่าต้นน้ำ ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปบุกรุกทำลายผืนป่าที่ผ่านพิธีกรรมนี้ เป็นเสมือนดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ต้นไม้และป่าได้เติบโต คงความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของสรรพสิ่งที่มีชีวิตได้อยู่ร่วมกันในระบบนิเวศ สอง จุดเด่นและจุดด้อยของงาน คือ การใช้สีที่ดูเสมือนจริง การเอาพิธีกรรมบวชป่ามาแสดงให้ผู้ชมได้เห็นว่า ทำไมเราถึงต้องมีพิธีกรรมแบบนี้ขึ้นมา สาม ความประทับใจต่อผลงาน คือ ชอบแนวคิดที่ผู้สร้างต้องการที่จะแสดงถึงพิธีกรรมความเชื่อทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ สี่ การนำประสบการณ์จากการชมการแสดงนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคือ การไม่เข้าไปบุกรุกทำลายพื้นที่ป่า เพื่อรักษาต้นไม้และป่าได้เติบโตและรักษาระบบนิเวศให้ดำรงอยู่ต่อไป ห้า ข้อควรปรับปรุงแก้ไข การแสดงหรือที่จัดแสดงคือ อยากให้พื้นที่ในการจัดแสดงกว้างขวางมากขึ้น
หนึ่ง ความเป็นมาและแนวคิดของงาน สิบสองปันนาเป็นที่อยู่อาศัยของชาวไทลื้อ อดีตเป็นดินแดนที่รุ่งเรือง มีภาษาพูด ภาษาเขียน และศาสนา รวมถึงมีกษัตริย์หรือเจ้าฟ้าปกครอง มีอาณาเขตกว้างใหญ่ถึง สิบสอง หัวเมือง กษัตริย์หรือเจ้าฟ้ามีบทบาทสำคัญในการปกครองบ้านเมือง เป็นแบบอย่างในการเข้าวัด ทำบุญ ทำนุบำรุง สืบทอดพระพุทธศาสนา บ้านเมืองในดินแดนไทลื้อจึงสงบสุข ร่มเย็น เจริญด้วยศิลปวัฒนธรรม สอง จุดเด่นจุดด้อยของงาน จุดเด่น คือ การนำเอาเรื่องราวและประเพณีของสิบสองปันนามาเล่าเพื่อสื่อให้เห็นว่าในสมัยก่อนกษัตริย์หรือเจ้าฟ้ามีบทบาทสำคัญมากแค่ไหน สาม ความประทับใจต่อผลงาน คือ ภาพคนที่ผู้สร้างวาดดูเหมือนมีชีวิต ดูแล้วสนุกไปกับภาพที่เห็น สี่ การนำประสบการณ์จากการชมการแสดงนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือ เราควรเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่เข้าใจในพระพุทธศาสนามากขึ้น เพราะปัจจุบันคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเข้าวัดทำบุญด้วยการทำงานและการใช้ชีวิตที่แตกต่างกับสมัยก่อนอย่างมาก ห้า ข้อควรปรับปรุงแก้ไขการแสดงหรือที่จัดแสดง คือ การใช้สีที่อ่อนอาจเป็นเทคนิคการใช้สีที่คนสมัยใหม่หรือวัยรุ่นบางคนอาจไม่เข้าใจ หรือเข้าไม่ถึงการสื่อของผู้สร้างผลงาน และการจัดแสงให้ผลงานของผู้สร้าง
ในปัจจุบันที่โลกเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ มนุษย์สร้างอุตสาหกรรมขึ้นมามากมาย เพื่อตอบสนองและสร้างผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและธรรมชาติด้วย ผลงานสร้างขึ้นจากเศษซากความเจริญที่ถูกทิ้งร้าง ในรูปแบบหมู่บ้านสะพานที่ยังมีความหวัง โดยการนำเศษซากที่หลงเหลือต่างๆ มาจัดประกอบเข้าด้วยกัน เป็นหมู่บ้านที่แข็งแกร่ง หากมนุษย์หันกลับมามองสิ่งรอบตัว ใส่ใจกับเศษซากเหล่านี้มากขึ้น คำว่าพลิกฟื้นธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมให้กลับคืนสู่สมดุล คงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อ จุดเด่น จุดด้อยของงาน จุดเด่นคือ การนำเอาวัสดุพวกเหล็ก ลวด ไม้ นำมาสร้างผลงานให้เกิดความแตกต่าง เพื่อดึงดูดให้ผู้ชมเข้ามาดู จุดด้อยคือ มีการผสมผสานระหว่างวัสดุต่างๆ มากเกินไป อาจทำให้ผู้ชมเข้าไม่ถึงผลงานที่สื่อหากไม่ได้อ่านแนวคิด ความประทับใจต่อผลงาน คือ ชอบเกี่ยวกับแนวคิดของผู้สร้าง การนำเอาสิ่งที่ถูกทิ้งร้างมาทำผลงาน เพื่อให้มนุษย์หันกลับมามองสิ่งรอบตัวให้มากขึ้น การนำประสบการณ์จากการชมการแสดงนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือ เราอย่าทำอะไรทิ้งขว้าง เราควรใส่ใจสิ่งรอบข้างที่เกิดขึ้นกับตัวเราให้ได้มากที่สุด ข้อควรปรับปรุงแก้ไขการแสดงหรือที่จัดแสดง คือ ควรจัดแสงให้ดูสว่างมากขึ้น เพื่อให้เห็นจุดเล็กๆที่แสงไม่โดน ให้มีความสำคัญเท่ากันทั้งผลงาน
ความเป็นมาและความสำคัญ จากคำที่บอกเล่าและนิทานพื้นบ้านอีสานที่เคยได้ฟังเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยจินตนาการ ตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม และจิตวิญญาณ เคล้าประสบการณ์ชีวิตของตนเอง ชวนให้ระลึกถึงสถานที่ เรื่องราว คำสอน วัตถุสิ่งของและผู้คน ทั้งที่ยังอยู่และจากไปแล้ว จึงนำมาประกอบสร้างเป็นโลกของหวงคำนึง เรียงร้อยด้วยเข้าด้วยกันในบริบทใหม่ ด้วยการปะติดปะต่อเรื่องราวที่อาจขาดหายไปบางส่วนเข้าด้วยกันอีกครั้ง จุดเด่นและจุดด้อยของผลงาน จุดเด่นคือการที่นำวัสดุที่มีนำมาสร้างเป็นเรื่องราวให้เกิดผลงาน จุดด้อยคือการมีเส้นมากเกินไป อาจทำให้มองแล้วหาจุดเด่นของผลงานได้ยาก ความประทับใจต่อผลงาน คือการนำเอาคำบอกเล่าและนิทานพื้นบ้านอีสานมาสร้างเป็นผลงาน ทำให้รู้สึกแปลกตาไป เพราะส่วนตัวไม่เคยเห็นผลงานแนวนี้มาก่อน สี่ การนำประสบการณ์จากการชม การแสดงนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือการที่คนเราเชื่อในพิธีกรรมและจิตวิญญาณ มันชวนให้นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้น ห้า ข้อควรปรับปรุงแก้ไขการแสดงหรือที่จัดแสดง คืออยากให้ทำแผ่นความเป็นมาและแนวคิดของงาน มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เพื่อความชัดเจนของตัวหนังสือ
ไปชมบรรยากาศภายในนิทรรศการกันครับ